สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งนึงแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงปักหลังแล้วนะคะ ก็ขอ Happy Birthday นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ชาวราศีมีนที่เกิดในเดือนนี้นะจ๊ะโอเคมาดูกันดีกว่า นะคะ ขอดูกันเลยไพ่พยากรณ์นะคะ ไพ่พลังงานสิ ไพ่พลังงานของคุณค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ช่วงนี้แป้งติดคำแปลกๆนิดนึงเพราะว่าแบบ คือแป้งซื้อหนังสือมาอ่านเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมนะอันนี้หนังสือเก่ามาก นะคะของอาจารย์ขุนทอง คืออยากเพิ่มเติมความรู้ไปเรื่อยๆเผื่อว่าจะมีความหมายอื่นแฝงอยู่ไงนะคะ การพยากรณ์จะได้สนุกขึ้นเนาะโอเคจ้ามาดูพลังงานกันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ10ถ้วย Ten of Cups มีความสุขคุณหาจุดอิ่มตัวความสุขของชีวิตของคุณ10ถ้วยความสุขความสุขนี้ ความสุขนี้นะคะเป็นอะไรที่แบบ happy แล้วเป็นยังไงกันอีกบ้างคุณเป็นยังไงกันอีกบ้าง ถึงคุณจะไม่สมหวังเรื่องความรักถึงคุณจะไม่สมหวังในเรื่องของเรื่องอะไรใดๆเลย นะคะ Queen of Swords ถึงคุณจะอาภัพก็ตามคุณหาจุดศูนย์กลางของความสุขของชีวิตคุณได้ตอนนี้ นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนโดย Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎโหยแป้งรู้สึกว่าคุณมุ่งเน้นไปเรื่องของการหาเงินไพ่ Ace of Pentacles นะคะนะคุณมุ่งเน้นไปเรื่องของการหาเงินคุณไปไกลมากกับการหาเงินกับการหางานสามดาบค่ะถึงจะเสียใจเพียงใดว่าแล้วมันมี แป้งรู้แล้วพลังแป้งเห็นละรู้สึกแล้วมันมีพลังงานซ่อนเร้นอยู่ถึงคุณจะมีความสุขแต่เหมือนกับประมาณว่าคุณใช้ความสุขนั้นเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ย ก้าวผ่านความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งหลุดลอยไป นะคะ นะ Six of Swords ไปหาข้างหน้าดีกว่านะคะความสุขนั้นนะคะ6ดาบคุณพายเรือไปหาความสุขข้างหน้า10เหรียญหุ้ยคุณโฟกัสเรื่องการเงินจริงๆ นะคะคุณโฟกัสเป็นอย่างมากสุดๆจริงๆโอเคนะคะ คือคุณไปโฟกัสเรื่องที่งานจริงๆการงานของคุณเงินเงินอย่างเดียวเลยตอนนี้นะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าการเงินการงานของคุณดีไหมมีความรู้สึกว่าการงานการเงินของคุณน่าจะดีนะเนี่ย นะคะแต่เดี๋ยวต้องดูไพ่กันก่อนประกอบ The World บางท่านโอ้โหตอนนี้ทำงานกับชาวต่างชาติด้วยหรือบางท่านคบกับชาวต่างชาติหรือคุณมี The Emperor มาบอกอีกแน่นอนเลย บางท่านคุยกับชาวต่างชาติชัดๆเลยบางท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะทั้ง The World ทั้ง The Emperor นะคะ ชาวต่างชาติแน่ๆนะคะ Justice บางท่านคุยชาวราศีตุลลัคนาตุล Page of Cups โอ้โอเค คุณกำลัง move on จากความสัมพันธ์เก่าหรือคุณ move on ได้แล้วแต่ความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาบางคนพลังงานรุนแรงมากเกี่ยวกับ คนที่เป็นคนอายุน้อยกว่าเด็กกว่านะคะที่เข้ามาหรือบางคนเป็นสภาวะที่แบบเป็นชาวต่างชาติเข้ามาโดยฉับพลันมาดูแลคุณมาทำให้คุณรู้สึกดีคุณกำลังคุยกับเขาอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แปลว่าคุณมีความสุขสิ่งเก่าหายไปสิ่งใหม่เข้ามาทดแทนพูดกันอย่างนี้เลยและเป็นทดแทนที่ดีด้วยหรือว่าถ้าตอนนี้คุณบอกว่าโสดมากๆเลยแต่มีคนมาป้วนเปี้ยนวนเวียนกับคุณนะมีคนแอบชอบคุณนะ นะคะซึ่งคุณเองก็รู้สึกและรู้ดีแหละนะคะมีนไปสำรวจดูดีๆ จ้ะทีนี้มาดูว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่คุณนึกถึง นะคะจับพลังงานไปว่าใช่เขาหรือไม่สี่เหรียญ Four of Pentacles Hangman เขาคิดถึงคุณ แต่ก็เก๊กอะพูดอย่างนี้เลยเขาคิดถึงคุณ Hangman ความคิดถึงคิดถึงแต่สี่เหรียญคือเขาก็รักตัวเองหยิ่งไม่อยากเสียฟอร์ม ถ้าถามถึงแฟนเก่าเขาก็ไม่คิดที่จะหันหลังกลับมานะคะเขาก็ไม่คิดที่จะหันหลังกลับมาเขาคิดถึงแต่เรื่องแย่ๆ Four of Wands เขาเดินไปข้างหน้าตั้งใจพยายามให้ตัวเองเดินไปข้างหน้า เขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณบ้างบางครั้งไพ่ Knight of Wands เป็นความคิดถึงที่แบบเดี๋ยวคิดถึงบ้างไม่คิดถึงบ้างเดี๋ยวบางทีโกรธคุณบ้างรู้สึกไม่ดีกับคุณบ้าง อะไรแบบนี้เลยนะคะ เก้าดาบเขาเครียดนะเนี่ย มันเหมือนกับเขาเครียดเขาคิดถึงคุณเขานึกถึงคุณเขาพยายามหลอกตัวเองเพื่อไปให้ได้กับความสัมพันธ์นี้รอเวลาให้ตัวเองดีขึ้นนะคะ Wheel of Fortune กับ Two of Cups คืออะไร ในใจลึกๆอ่ะเขาอยากกลับคืนหาคุณนะ เขาอยากกลับคืนหาคุณ นะคะเขาอยากกลับมาคืนหาคุณแต่เขาก็ยอมรับความจริงแหละว่าความสัมพันธ์เนี้ย เงี้ยมันก็ไปไม่รอดแล้วนะคะอ่ะทีนี้มาดูพลังงานอื่นกันบ้างเขาคิดยังไงกับคุณ คนคนนี้เขายังรักตัวเองอยู่นะคะพลังงานอื่นคนคนนี้เขายังรักตัวเองอยู่ เขายังไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับคุณเพราะคุณยังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ตอบโจทย์กับเขาเลย นะคะ แต่เขามองอยู่สิ่งหนึ่งว่าเขามองว่าเขาอยากให้อนาคตเป็นตัวช่วยตัดสินเขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อเขายังเปิดโอกาสให้มันอยากมีเขาให้โอกาสกับมันเขาให้โอกาสกับคุณเขาอยากไปต่อเรื่อยๆเพราะเขามองว่าสองถ้วยเป็นการที่เขามองว่าคุณกับเขาเป็นอะไรที่ช่างเข้ากันได้ เข้ากันได้นะคะ Wheel of Fortune มาคู่กันไงคือเขาอยากให้จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเวลาเรื่องของเวลามันเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของมันเอง นะคะ ประมาณนี้ทีนี้มาดูแนวโน้มแล้วกันค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนนะ อ่ะโอเคมาต่อกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้น10ดาบแฮะ10ไม้เท้าแฮะ King of Swords แฮะ คืออะไรกัน3ดาบ อีกใบหนึ่งค่ะ สามถ้วยโอ้โหมีโอกาสสูงที่คุณ จะอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้ามากค่ะคุณมีโอกาสที่จะไปอยู่ในโหมดรักสามเศร้าได้เหมือนกันเนี่ย ไม่เข้ามาทางคุณก็เข้ามาทางเขา นะคะความสัมพันธ์นี้จะเกิดความไม่เข้าใจกันอยู่บ้างนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ไปเจอไปเห็นไปรู้ว่า เขายังมีใครคนหนึ่งที่คุยหรือเขายังมีคนที่อยู่ ได้เช่นเดียวกันนะเนี่ยสามไม้เท้า สามไม้เท้าสามเหรียญอะ มาหมดเลย โอเคมีโอกาสที่จะเป็นความสัมพันธ์เก่ามันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะไปเจอส่วนเกินในความสัมพันธ์นี้แบบกระทันหันคุณจะไปรู้ความจริงอะว่า อ่านแบบนี้ คุณจะไปรู้อะว่าเขามีใครอีกคนน่ะนะคะ ที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จที่ยังคุยกันไม่เสร็จนะคะแล้วก็มาคุยกับคุณก่อน นะคะไปตรวจสอบให้ดีนี่เป็นดวงทั่วไป นะคะ อีกในกรณีหนึ่งคุณอาจจะอยู่ในภาวะที่กดดันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเริ่มศึกษาดูใจกันคุณเป็นตัวของตัวเองเขาเป็นตัวของเขา แต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่แป้งรู้สึกว่าฝ่ายคุณน่ะพยายามปรับตัวเข้าหาเขาแต่ว่าเขาอาจจะแบบว่าอยู่ๆก็ไม่ได้ปรับตัวเข้าหาคุณและหลงลืมไปมันเป็นความไม่พอใจกันเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นก็ได้นะคะนี่อีกกรณีหนึ่ง อีกใบหนึ่ง ให้กับความสัมพันธ์นี้หน่อย แนวโน้มของมีน หุยมีโอกาสที่จะทะเลาะกันน่ะมีปัญหากันนะเนี่ย นะคะ มีโอกาสที่จะทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะแต่ว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างจะนำพาให้คุณมาแบบ มาคุยกันมาเริ่มต้นใหม่ ปัญหาเหล่านี้ที่มันจะเกิดขึ้นมันเป็นคล้ายๆที่ว่าเกิดขึ้นมาเพื่อให้ได้รู้ว่า มันมีปัญหาอะไรอีกไหมเอามาเคลียร์ให้หมดต่างคนต่างต้องคลีนเพื่อที่จะได้มาคบกันใหม่จริงๆจังๆนะคะ คือตอนแรกเหมือนคุณเข้ามาคุยกันคบกันไม่ได้ตรวจสอบให้ดีแต่แป้งรู้สึกว่าบางคนรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มี3คนนะในบางคนบางท่านนะคะมีน ประมาณนี้แหละ อ่ะทีนี้มาดูกันเรื่องการงานการเงินของชาวราศีมีนลัคนามีนอ่ะการงาน1ใบ การเงิน1ใบโอ้โห การงานค่ะคุณใครที่หางานใหม่อยู่คุณจะได้ งานของคุณเป็นมันคือเงินของคุณ1เหรียญ งานคือเงินเงินคืองานงานจะบันดาลเงินมาให้คุณจบเลยค่ะ แบบนี้ง่ายๆส่วนเรื่องเงินของคุณ อย่าเพิ่งใช้เงินฟุ่มเฟือยเพราะมันมีรายจ่ายที่คุณจะต้องจ่ายแบบกระทันหันเข้ามาแน่นอน ระวังไว้ด้วยนะจ๊ะ Seven of Pentacles มันเป็นแรงปรารถนาอะไรบางอย่างที่คุณคิดเอาไว้นะคะ หรือสมมติพูดง่ายๆว่ามีกระเป๋าอยู่คอลเลกชันหนึ่ง คุณคิดเอาไว้คุณชอบมาก แล้วมันไม่ได้มีมาขาย แล้วอยู่มันลดราคา คุณตัดใจซื้ออย่างเงี้ยเลย แบบนั้นเลยรายจ่ายแบบนั้นเลย หรือว่าอะไรบางอย่างการเจ็บป่วยของคนในบ้านหรืออะไรเงี้ยก็มีส่วนที่ทำให้คุณต้องจ่ายต้องเสียไปนะคะ ก็ระวังกันตรงนี้ประมาณนี้แหละ มาดูคำแนะนำกันดีกว่าของคนโสดหนึ่งใบ คนโสดหนึ่งใบของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ คนโสดหนึ่งใบกับชาวราศีมีนลัคนามีน sensitive มากๆ โอ้โห ไพ่ King of Pentacles คุณทำตัวอย่าง King ถือเหรียญเถอะ รอคนที่ใช่มากกว่ามาเสียเวลาคนที่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าจิตใจคุณ sensitive มากนะ ยังไม่นิ่งพอนะคะ รอไปก่อน อ่ะ ทีนี้มาดูคำแนะนำของสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน Inner Wisdom แล้วก็ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ คุณจะอยู่ได้ยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไพ่แนะนำเลยก็คือว่าคุณต้อง balance ความสัมพันธ์นี้โดยการที่เอาสิ่งที่เขาทำดีกับคุณมาเยียวยาตัวเองเพื่อให้อยู่ได้ไปวันๆ ชัดเจนนะแป้งชัดเจนเลย ตรงๆเลยค่ะ ใช้ชีวิตของคุณ ด้วยความไม่ประมาทในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าคุณจะไปก็ไปไม่ได้ ออกไม่ได้ ออกก็ออกไม่ได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันคำแนะนำของคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีนจ้ะ Unconditional love ว้าวทำไมต้อง unconditional love ด้วยจ๊ะหนึ่งดาบ คนมีคู่ The Strength บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คุณไม่ต้องทำอะไรนะ คุณมีความรักความหวังดีให้กับคนคนนี้ไป แล้วเรื่องอะไรต่างๆ ให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองนะคะ บางคนมีโอกาสในเรื่องของแฟนเก่ากลับมาวนเวียนจริงๆ ไม่รู้ว่าทางใดทางหนึ่งแหละนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นการบอกว่าให้คุณเอารักแท้ที่คุณมีวางเอาสู้กับมัน รักแท้รักจริงนะคะ เพราะมันจะเป็นสิ่งเดียวที่ดึงสถานการณ์นี้ Two of Wands นะคะ ดึงสถานการณ์นี้เอาไว้ให้ไปต่อนะคะ ปักนี้คุณต้องตามใจคู่ของคุณอะแต่แล้วแต่คุณนะตัดสินใจว่ายังไงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่าง หรือว่าแอดไลน์มานะจ๊ะนะคะ แป้งมีที่ลิงก์ให้กดด้านล่างด้วยนะคะใน description box ง่ายๆ แล้วก็ขอให้เม้นด้วยคำสุภาพนะคะ อย่าแช่งอย่าด่ากันนะคะ เยาวชนดูช่องเรา เราต้องคืนกำไรให้กับเยาวชนและให้กับสังคมด้วย เม้นระบายมาได้แป้งอ่านแล้วกดหัวใจเป็นกำลังใจให้นะ คือเข้าใจนะคะ โอเคนะ ประมาณนี้อ่ะ สู้ๆทุกคน ไปแล้ว เจอกันปักหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ